เออคนบริจาคของมาขออนุญาตอู้คำ
ฝากไว้ห้องก่อน ตรงนี้นะครับของที่ได้มาประเดี๋ยวเนี่ย มันเป็นของที่จากพี่น้องเฮาที่ไปอยู่ทางสหรัฐนะครับ แล้วก็หอมตั้งที่น้ำใจกลุ่มทำงานพุ่นน่ะเอามือเฮาตั้งเต้เป็นสะพานบุญไปเถอะนะครับ เป็นคนตำรวจเฮานี่แหละหอมกันมามาซื้อของ มันจะเป็นถึงถ้วยจ้อนประเภทนี้นะครับ อ่าถ้วยจ้อนพวกของใจ กับตัวเก่าเขาเนี่ยนี่มีถุงรวมถุงไม่ถุงปื้นนะครับ เนื่องจากว่าที่เขามันอยู่เนี่ยถ้าจะเอาทื่อไปเลยเนี่ย ทางวัดก็ไปไอ้มันจะมาทั่วถึงเพราะคนเขามันอยู่นักนะครับ ผมก็เลยจะขอคือหลังจาก สิ้นภารกิจของการพักพิงตัวเนี้ย จะฮื้อตังวัดจะเอาฮื้อ ไปตอนกลับบ้านเอานะครับจะยังมาแจกเกินเนื้อ มันจะว่าวัดก็จะปฏิบัติจะฮื้อนะชื่ออยู่นะครับขอขอฮื้อไปแจกตอนขากลับบ้านคุณเอามันจะได้เนี่ยเนาะ กลัวว่าเอาไปแล้วเอาไปปุ๊บของมันพอแล้วจะ เป็น ความอย่างนี้เอาคนหนึ่งได้คนหนึ่งมาได้นะครับมันเหมือนเป็นระบบนะครับขอฝากตรงนี้ไปก่อนนะครับ จะขอฝากไว้นี่ก่อนเนอะแล้วคือทางหมู่กรรมการหรือทางวัด เป็นคนจัดการอุปกรณ์ที่จะส่งกลับบ้านของเรานะครับ ก็เป็นน้ำใจของเราเนาะมันหมูเจ้าอย่างมันคือ ก็มีได้เพียง สู้ๆนะครับเอาคุณตุ๊กกัน เป็นน้ำใจของเราเนาะมันหมูเจ้าอย่างมันคือ ก็มีได้เพียง สู้ๆนะครับเอาคุณตุ๊กกัน ครับครับครับขอบคุณครับ
กำลังใจให้ด้วยเจ้า กำลังใจให้เจ้า